สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซิมอนสิพามาเก็บหอยพี่น้องจ๋าหอยเซลัน มาเบิงมาเบิงแม่ซิมอนเก็บได้ซ้ำพี่ละพี่น้อง เก็บจนว่าจะเต็มคูแล้วพี่น้องจ๋าหอยจูบ หอยขม หอยทะเล พี่น้อง หอยนมสาว หอยนมสาวเอาไปก้อย เอาไปลาบ หอยจูบทะเลพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ พี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ แม่ซิมอนอันไหนมาทะเลพาลูกมาเที่ยว อันนี้ก็หอยแมลงหอยนางรมพี่น้องหอยว่าผิด <laughs> นี่หอยนางรม มีตัวใหญ่มาเด้อจะพาเก็บหอย พี่จะพาเก็บ หอยพี่น้อง หอยจูบ หอยขม พี่น้อง เก็บง่ายง่ายพี่น้องหลายคักหลายเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บเอาไปต้มกินก็บอกกันในตำสุบกฮุง พูดบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีดีดี26 องศาเซลเซียส เก็บหอย พี่น้องเก็บเต็มถังแล้วแม่ซิมอน เก็บจนว่าจะเต็มถังแล้วเพิ่งจะนึกได้ลืมถ่ายคลิปวิดีโอพี่น้องจ๋า <laughs> หอยจูบ เก็บง่ายพี่น้อง น้ำใสๆ มาทางพี่ ตากล้องให้ลูกถ่ายให้พี่น้อง <laughs> มาเด้อเก็บหอย มาซอยแม่ซิมอนเก็บหอยนะจ้าหอยจูบ อู้มาทางพี่พี่น้องกล้องมาทางพี่ น้ำก็ใกล้ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ยหลายหลายพี่น้องเอ้ยสะออนคักสะออนเนี่ย หลายครับ หอยน้องสาวพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งหอยน้องสาวแม่ที่มันจะพอให้เบิ้ง พี่หอยน้องสาว ออกแล้วพี่น้อง ก็ขี้ดิน เอาตกลงไปข้างในนี่อีก <laughs> โอ้ยแล้วจะมีตกลงกา <laughs> ลงกาแซนน้ำทะเล ถ่ายบรรยากาศวิวไกลๆให้พี่น้องเพิ่นได้ชมแหน่ น้ำใกล้ขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำทะเลเริ่ม น้ำขึ้นแล้ว รีบเก็บรีบเก็บพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ <laughs> ใกล้เต็มกับกูแล้วพี่น้อง อ่ะตกทางนี้ โอ้หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องหอยน้องสาว พูด เขาเจ้าก็มาเก็บหอยคือกันพี่น้อง หอยนางรมแม่ซีมอนเก็บไปแล้วถังหนึ่ง เก็บฟรีพี่น้อง กินบ่อั้น ตามใจเจ้าจะเก็บหลายเก็บน้อย เก็บฟรีกินฟรีหอยทะเล ประเทศบ้านเขาหอยหลายพี่น้อง ฝรั่ง บ่ค่อยกิน มีแต่คนไทย แต่คนเอเชียมาเก็บพี่น้องคุณนะ มึงมีคนมาเก็บเลยพี่น้องจ้าคุณ เงียบอิมซิม มีแต่แม่ซิมอน มาเก็บ แม่ซิมอนจะเอาหอยนางรมให้เบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งหอยนางรมแม่ซิมอนแกะ หอยนางรมยั่วๆจ้าให้เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆจะซิมให้เบิ่งได้อพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่ไงพุ่นน่ะ เอาอันนี้ออกก่อน สดๆจากทะเล แม่ซิมอนล้างดีๆก่อนพี่น้อง ล้างเราจะซิมให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องจ้า ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ พี่น้อง ซิมให้เบิ่งเด้อ แซ่บดี <laughs> สดสด แซ่บแซ่บหวานหวานกรอบกรอบกรุบกรับกรุบกรับ โอ้ยน้อง <laughs> หอย ปูนหอยนมสาว สดสดอร่อย อยากบอกใคร น้ำขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำทะเล อันที่ว่า ค้อนหายไปใส่เนาะพี่น้องค้อนคอย เดี๋ยวข่อยไปเอาค้อนก่อนตามมาเด้อพี่น้องข่อยลืมค้อน <laughs> คิดว่าน้ำทะเลจะขึ้นแล้ว ลืมค้อน นี่ค้อน ชุบ สำหรับอันใน หาบ่หอย น้ำทะเลขึ้นไปที่นี่ก็สูงขึ้นไปปูนพี่น้อง อากาศก็ดี คักดีเนี่ย ก่อน แม่ซิมอนกะ เก็บหอย พี่น้องมาเบิง ซ้ำนี่ก็สิพอแล้วพี่น้องน้ำทะเลขึ้นเร็วๆแม่ซิมอนก็สิ เก็บได้ซ้ำนี่ ก็สิพอก่อน หอยนมสาวหอยจูบ แม่ซิมอนกะ ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ้าเด้อฝากติดตามคลิปหน้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ซิมอนในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแม่ซิมอนทำคลิปทำกันคลายเครียด ไอสไตล์เมียฝรั่งต่างแดนให้พี่น้องได้รับชมนะจ้าเด้อ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า